ยังไงฝากเจี้ยนน่ะแชร์ความเห็นมาได้นะไม่ต้องคิดว่า เอ่อไม่ต้องเกรงใจอ่ะ แต่สุภาพเท่านั้นเองอ่ะหรือใส่ลมให้เต็มที่ก็ได้อ่ะอ่ะเอาให้เต็มที่เผื่ออยากจะบ่นอะไรบ้างมาก็เขียนมาแล้วเรื่องเสียงเนี่ย ช่วยบอกเจียนหน่อยแล้วกันว่ามัน work ไม่ work นะครับมันเบาไปมันแรงไปเนาะโอเคนะ สิ่งที่สังคังเนี่ยนะครับเอ้ย สังคม เฝ้าถกเถียงกันนะครับเพื่อนเช่นมันเป็นเรื่องเขา อีตอนที่เขาจะเข้าไปที่คุณอีลอนน่ะเขาจะเข้าไปที่บริษัทก็ยุ่งยากมีความยากลำบากแล้วก็ก็ซื้อมา ก็เจียนบอกแล้วว่าเออ เราอะมัวแต่ติดกับดักรายได้ที่เป็นพื้นฐานก็คืออาชีพ อาชีพตรงกลางใช่ไหมเท่ากับรายได้ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เราก็อะไรนะ ภักดีจงเจียงไม่เจียนไม่ได้ปฏิเสธอาชีพแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนายจ้างลูกจ้างไม่ใช่แต่ว่าไอ้ความเป็นจริงนะครับที่การเงินเฟ้อมันขึ้นค่าเนี่ยตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวน่ะชานชานเท่าไหร่ครับ ก๋วยเตี๋ยวน่ะล่อไปหกสิบแล้วนะครับเมื่อวานก็ไปห้าสิบขนมอีกสี่สิบ คือเติมน้ำมันอีก ตอนนี้ เต็มถังอ่ะพันกว่านะครับสปานิเคิร์ชนึกออกไหมฮัสปานิเคิร์ชเนี่ย มันเหมือนกบในหม้อน้ำร้อนยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งเราไม่รู้ตัวสอง คือถ้าเราไม่มี วิธีคิดวิธีทำวิธีคิด คิดมุมใหม่ว่าอาชีพไม่ใช่คำตอบสุดท้ายต่อไปในสามโลกจบสักทีครับ ไอ้บัญชี รายชื่อประกาศนียบัตรตั้งแต่ตรีโทเอกจัตวายันไม่แต่ครูอ่ะก็จบได้แล้วไม่เจื้อน ไปต่อครับต้องบอกว่า ถ้า จะต้องมีรายได้เขาเรียกว่าอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่ามีอาชีพแล้วไม่มีรายได้ มีอะไรก็ได้ที่มันทำรายได้ ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะเติมให้หน่อยเผื่อจะต้องมาสวนว่าโอ้ยผิดกฎหมายก็ได้เหรอไม่ใช่ มันก็อย่าให้มีภัย อันต่อมาเมื่อกี้เจียนทำคริสนะครับก็คือเรื่องของอีลอน มัสก์นะครับ เขาก็ซื้อขายตามปกติ เราอะไปเล่นของเขาเหมือนเราเข้าไปในที่ใดที่หนึ่งที่ไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ได้มันมาเราก็มีสิทธิโดยชอบธรรมตามธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติในการที่จะทำและหรือไม่ทำอะไรไปถึงก็เอา ซี อี โอ ออกแล้วก็ปรับโครงสร้างลูกจ้างใหม่หมดเห็นไหมนี่ไงอาชีพไง เห็นไหมครับ อาชีพลูกจ้างนายจ้าง พอมีนายจ้างคนใหม่ซึ่งแบบจะชอบไม่ชอบไม่รู้อะแต่นายจ้างยื่นโนติสไปแล้วว่าจะต้องทำงานให้มีความเข้มข้นมากไอ้เข้มข้นมันกว้างมากเลย ไอ้ขอบเขตคือแปดชั่วโมงอันนี้บ้านเราเนาะแปดชั่วโมง ทำงานพักเที่ยงจันทร์ถึงเสาร์ นี่ครับอยู่ในกรอบเวลาแต่ระดับเงินเดือนจนเกษียณ ชนเพดานเนี่ยคือชนตำแหน่งนะ เงินเดือนไม่ได้เพิ่มนะ เงินเดือนก็ปรับไปเรื่อยๆปรับจนแบบปรับทีละห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์อ่ะแล้วก็ได้โบนัสอ่ะ แล้วก็อยู่ในกรอบเวลาอย่างนั้นอ่ะไปไหนไม่ได้เลยครับ ไปเทศกาลก็ต้องไปกระจุกตัวไปเก็บก็ต้องออมออมเสร็จปุ๊บเข้าธนาคารพอเข้าธนาคารเขตใครใช้รู้ไหมฮะ นายทุนครับ คนที่เขาเล่นกฎการเงินได้กฎการแลกเปลี่ยนได้เขาก็เอาเงินสดเก็บ ไปทำอย่างอื่น หรือเก็บหรือทำอย่างอื่นมันมีช่องทางการทำรายได้จบเพียงแค่อาชีพเหรอเจื้อน แค่อาชีพเหรอเจื้อน ถ้ามันจบแค่นั้นคือจบเจื้อนเขาไม่ต้องคุยปิดหนีกันไปเลยแต่ถ้ามันมีมากกว่านี้แล้ววันนี้รู้แล้วทำอะไรก็ได้ที่มีรายได้ คนที่เขาเล่นการเงินเข้าเงินที่เราออมอะไรครับไปหนึ่งสองสามสี่ทั้งตัวของเจ้าของธนาคารเขาเรียกองค์กรธนาคารกับ กระบวนการของมันจนไปถึงนู่นน่ะดอกบุ้ยอ่ะดอกบุ้ยตอนนี้เจื้อนได้เท่าไหร่ต่อปีอ่ะเจื้อนมาริคุช ไหนจะพอสุยอีก ไหนจะอะไรก็ตามคือมันไม่พอเจื้อนมันไม่พอเพราะมันไม่พอถามว่าขี้เกียจไหมไม่เลย จุมตรีนน่ะขยันชิบ จนถึงตอนนี้ ยังต้องทำงานอยู่เลยอ่ะ เจียนก็ยังไปต่อลำบากอยู่เลยเนี่ยยังเลี้ยงลำบากเลยเนี่ยเห็นไหมครับมาริคุชเพราะฉะนั้นที่มาพืชมาเห่าเนี่ยไม่ได้เห่าแทนใครแทนตัวเองเอาล่ะวิธีการในการที่จะแก้การ นึกคิดมันหลอย ทำให้มากพูดให้น้อย ดูคัชบริคุตก็คือการวิธีการแทงเข่าครับเจื้อนเจื้อนเพื่อนนี่เจนตากผ้าแล้วเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยที่ว่าไม่นอนแล้วตากผ้าได้เดี๋ยววันนี้จะเดินทางสามทุ่มอ่ะสองทุ่มกว่าก็จะไปเขมรแล้วไปรถไฟตรงบางเขนอ่ะ ใครอยากเจอก็มาส่งก็มาแล้วกันนะนี่แทงเข่าเจื้อนก้าวขาไปข้างหน้าครับ นี่ แล้วยงย่อหน่อยจึก จึกจนเกิดเหนือนเมื่อล้านทนไม่ไหว ดึงขึ้นครับ แล้วมาหายจุย เห็นไหม สลับขาครับ ก้าวขาไปข้างหน้าครับ เนี่ยก้าวแทง แทง แทงไป แทงไปแทงไปอย่าถึงพื้นนะแทงไปแทงไปแทง จนเจอเหนือแม่ล้านแทงลงไปแล้วขึ้นมาหายจุยแค่นี้นะครับครสก็จะรู้ได้ผ่านความรู้สึกภายในภายนอกจะเป็นแจ่วฮ้อนเดี๋ยวยาชื้นมันจะซึมออกมาเองไปนั่งพักสักครู่ตรงนี้ก็จะเข้าใจกันแล้วนะครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้หนูใช่ไหมมาริคุช อ๋อเจียนลืมบอกว่าเจียนจะลองไมค์ด้วยเพราะว่าเจียนปรับระดับแล้วว่ามันมันโคตรแรงเลยเอเราฟังแล้วเช็คอย่างเงี้ยแล้วพอไปเปิดแล้วก็โพสต์จริงๆอ่ะโอ้โหมันเสียงมันยังแตกอยู่เลยคลิปที่แล้วอ่ะ